เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับวันนี้ผมมีข้อมูลเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการรับสมัครสอบบรรจุเป็นพนักงานและลูกจ้างขององค์การเภสัชกรรมนะครับมาพูดคุยให้ฟังนะครับวันนี้องค์การเภสัชกรรมเขาเปิดรับพนักงานและลูกจ้างถึง106อัตรานะครับสำหรับรายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยนะครับ ครับวันนี้องค์การเภสัชกรรมเปิดรับสมัครสอบบุคคลเป็นพนักงานลูกจ้างนะครับโดยเขาจะรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม 2562 นะครับสำหรับในรายละเอียดนะครับเขาก็จะมีรับสมัครในตำแหน่งต่างๆดังนี้นะครับตำแหน่งที่เปิดรับสมัครสอบนะครับรับวุฒิปริญญาโทจำนวน1อัตราอัตราค่าตอบแทนอยู่ที่ 21,250 บาทนะครับปริญญาตรี16 อัตราอัตราค่าตอบแทน 16,830 บาทวุฒิปวส 25 อัตรานะครับค่าตอบแทน 13,410 บาทวุฒิปวชจำนวน42 อัตราค่าตอบแทน 13,350 บาทนะครับ วุฒิม.3 ม.6 จำนวน22 อัตราอัตราค่าตอบแทนอยู่ที่ 1,150 บาทถึง 1,740 บาทนะครับสำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับ คุณสมบัติของผู้สมัครนั้นในวุฒิปริญญาตรีถึงปริญญาโทนะครับจะต้องมีอายุไม่เกิน35 ปีบริบูรณ์นับถึงวันปิดรับสมัครนะครับวุฒิม.3 ถึงปวสอายุไม่เกิน30 ปีบริบูรณ์นับถึงวันปิดรับสมัครมีสัญชาติไทยมีอายุไม่ต่ำกว่า18 ปีบริบูรณ์นะครับการสมัครสอบองค์การเภสัชกรรมเปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ 25 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนาคม 62 ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับหรือจะเข้าไปสมัครได้ที่เว็บไซต์ของ องค์การเภสัชกรรมนะครับหรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ขององค์การเภสัชกรรมก็ได้นะครับครับสำหรับตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานหรือผู้ที่มีลูกหลานที่กำลังมองหางานอยู่นะครับครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะติดตามรับทราบข้อมูลข่าวสารในคลิปต่อๆไปนะครับคุณผู้ชมสามารถกดติดตามได้ทางช่องสนุกเรียนรู้เพียงแต่ท่านกดติดตามเท่านี้ท่านก็ไม่พลาดที่จะรับทราบข้อมูลข่าวสารกับเราในคลิปต่อๆไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ